ครับสวัสดีครับ JamesMa นะครับ
สวัสดีค่ะ พาย RINRADA ค่ะ
วันนี้ที่เรามาถ่ายกับ Bride Magazine เนี่ยคือแบบเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆนะครับ เพราะว่าไม่เคยได้ถ่าย คอนเซปต์แบบนี้ แล้วก็ไม่เคยได้ใส่ชุดแบบนี้ออกมาถ่ายนิตยสารด้วย แล้วก็อีกอย่างคือไม่ได้ถ่ายนิตยสารนานมากๆแล้วครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันที่ดีแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ เพราะว่าชุดทุกชุดเนี่ยสวยมากๆ แล้วก็ปราณีตมากๆเลยด้วยค่ะ ก็วันนี้เราก็ถ่ายทำกันอย่างเต็มที่เลยค่ะ พี่ๆทีมงานทุกคนก็ทำงานอย่างเต็มที่ค่ะ ก็ฝากให้ติดตามด้วยค่ะ
สำหรับผมนะครับผมชอบชุดนี้เลยครับ สีออก navy blue นิดนึง คือเคยใส่อะไรแบบนี้มาก่อนในละครซะส่วนใหญ่แต่ไม่เคยใส่ในรูปแบบแฟชั่น แล้วก็ยิ่งพอเป็นสีนี้อะครับไม่เคยได้ใส่มาก่อน ปกติจะมีเป็นสูทสีนี้เป็นกางเกงสแล็กแต่พอมาเป็นโจงเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบมันดูเข้ามากๆเลยครับชื่นชอบชุดนี้มากๆเลยครับ
ส่วนพายชอบเป็นสบายสีกลีบบัวค่ะชมพูกลีบบัวสวยมากๆ แล้วก็ได้ใส่ไป2ชุดที่เป็นสีกลีบบัวนะคะสองอย่างก็จะต่างกันตรงแบบว่าผ้าที่นุ่งนิดนึงค่ะ ก็รู้สึกว่าคือมันเป็นอะไรที่ปราณีตมากๆ แล้วได้เห็นพี่เขานุ่งสดด้วยค่ะ ก็คือนุ่งใหม่ตั้งแต่เอาผ้ามาใส่ให้เลย ก็เลยรู้สึกว่าสวยงามมากๆเลยค่ะ
ที่สำคัญนะผมว่าพอเราใส่ชุดนี้แล้วมาถ่ายมันทำให้ มันมีความคลาสสิกมันมีความแบบพิเศษ คือแค่โพสเฉยๆอะคือชุดทำหน้าที่ไปแล้วครึ่งหนึ่งให้เราแบบออกมาดูแบบดูไม่ปกติ ดูไม่ใช่เราปกติ ซึ่งก็ ลุคจะออกมาเป็นยังไงอย่าลืมไปดูด้วยนะครับ จริงๆแล้ว ถ้าพูดถึง นิสัยก็คือชอบคนที่ เข้าใจเราแล้วก็เป็นคนที่เปิดกว้างในทุกๆอย่าง พร้อมที่จะรับทุกๆอย่างเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยพร้อมที่จะเดินไปด้วยกันเที่ยวไปด้วยกันสนุกไปด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือจะเป็นแฟนหรือจะเป็นครอบครัวอะไรเงี้ยเราก็จะชอบคนที่แบบเหมือนโอเพนแล้วก็ชอบเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างครับผมและที่สำคัญก็คือใจดีครับผม
ก็จริงๆไม่ค่อยมีสิ่งที่เรียกว่าอุดมคติหรือว่าสเปคอะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่ค่ะแต่ว่าเห็นด้วยกับพี่เจมส์ในเรื่องของแบบว่าความเข้าใจ เพราะว่าพายรู้สึกว่าการที่คนสองคนจะมาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะความเข้าใจเป็นอะไรที่สำคัญมากๆแล้วก็เป็นพื้นฐานของทุกๆอย่างเลย ก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่สำคัญเนาะ
คือไม่ว่าจะเป็นแบบเพื่อนเป็นพี่น้องอะไรก็ตามมันก็ต้องเข้าใจ่ซึ่งกันและกัน
ใช รู้สึกว่าอยากแต่งงานแบบบนภูเขาไม่รู้ทำไมเหมือนกันรู้สึกว่าบนดอยบนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบอากาศเย็น
แคมปิ้งเนี่ยเหรอครับ
ไม่เชิงแคมปิ้งนะคะแต่ก็แบบขึ้นไปบนเขาไปบนดอยกันรู้สึกว่าบรรยากาศมันน่าจะน่ารักดีพี่เจมส์ล่ะคะ
ครับ จริงๆแล้วขอให้ได้มีโอกาสได้แต่งงาน <laughs> ก็ดีมากๆแล้วครับล้อเล่นครับก็คือจริงๆแบบไหนก็ได้ครับที่เหมาะสมแล้วก็ที่ ทั้งสองฝ่ายจะตกลงชอบเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยผมได้หมดแหละครับแต่ขอให้เหมาะสมแล้วก็เหมาะกับสถานที่เวลาแล้วก็สไตล์ของทั้งเจ้าบ่าวและเจ้าสาวครับผม จริงๆวันนี้ก็เป็น น่าจะเป็นครั้งแรกนะครับที่เราได้ร่วมงานกันนอกเหนือจากในละครเพราะว่าปกติที่ผ่านมาเคยถ่ายละครด้วยกันแล้วก็มีละครด้วยกันในปีหน้าซึ่งก็จะเป็นโหมดละครเป็นตัวละครแต่ครั้งนี้มาในโหมดแบบเรากันเองแล้วก็มาถ่ายนิตยสารด้วยก็รู้สึกว่า พอได้เห็นเขาแต่งตัวแบบอีก feel นึงอะไรเงี้ยดูไม่เหมือนที่เราเจอกันในละครเลยประทับใจครับผมดีใจที่ได้ร่วมงานกันครับ
ค่ะก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะเพราะว่าอย่างที่พี่เจมส์บอกเป็นครั้งแรกที่ได้ทำงานด้วยกันแบบเป็นงานอื่นที่ไม่ใช่ละครนะคะก็รู้สึกแต่ว่าก็รู้สึกสบายใจค่ะเพราะว่าก็อยู่เขาเรียกว่าอะไรผู้จัดการเดียวกันเราก็รู้จักกันอยู่แล้วค่ะแล้วก็ยิ่งได้มาทำงานด้วยกันก็รู้สึกว่าเหมือนมาทำงานกับเพื่อนมากับทำงานกับพี่อะไรแบบนี้ค่ะ
อืม อืม สำหรับผลงานที่กำลังจะมานะครับก็คือมีละครเรื่องเพราะรักนะครับซึ่งถ่ายทำแล้วนะครับนางเอกก็คือนี่เลยครับน้องพายรินรดานี่เองนะครับเป็นแนวแอคชั่นโรแมนติกนะครับไปดูว่าบทบาทของพวกเราจะเป็นยังไงบ้างนะครับติดตามด้วยนะครับปีหน้านะครับทางช่อง3ครับแล้ววันนี้มีอะไรจะฝากอีกครับ
ค่ะนอกจากละครเพราะรักแล้วนะคะก็ขอฝากนี่เลยค่ะปกนิตยสาร Bride นะคะฉบับเดือนธันวาคมนะคะเป็นปกของพวกเราสองคนค่ะก็ขอฝากติดตามด้วยนะคะ
อืม